มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับการปล่อยสินเชื่อซอฟท์โลนนะ1 แสนล้านบาทที่ทางครม.ได้มีการอนุมัติให้ธนาคารออมสินนั้นไปช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME นะครับนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็พูดถึงรายละเอียดเรื่องนี้สำหรับสินเชื่อซอฟท์โลนครับ บอกว่าเงื่อนไขของซอฟท์โลนเนี่ยธนาคารออมสินนะครับปล่อยซอฟท์โลนให้กับสถาบันการเงินในอัตราดอกเบี้ย 0.1% เพื่อไปปล่อยสินเชื่อต่อให้กับธนาคารพาณิชย์ปล่อยกู้ให้กับลูกค้ารายใหม่โดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME นะครับที่ยังไม่เคยเข้าถึงสินเชื่อเพื่อที่จะช่วยเติมสภาพคล่องให้กับ การทำธุรกิจนะฮะ โดยมีเงื่อนไขดอกเบี้ย 1-3 ปีแรกเนี่ยไม่เกิน 3.5% ครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการแล้วก็ประชาชนให้เข้าถึงสินเชื่อได้มากยิ่งขึ้นทั้งนี้จะมีการแยกบัญชีโครงการให้สินเชื่อตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนรายย่อยแล้วก็โครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือซอฟท์โลนนะครับ สินเชื่อซอฟท์โลนครั้งนี้เนี่ยนะครับวงเงินเนี่ยจะกระจายไปในระบบเศรษฐกิจถือว่าเป็นวงเงินที่สูงนะครับเมื่อเทียบกับช่วงวิกฤตโควิด -19 ซึ่งในขณะนั้นนะครับมีการออกมาตรการซอฟท์โลนไปแล้ว 5 แสนล้านบาทและครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินที่ดำเนินการในเรื่องนี้โดยไม่ใช้งบประมาณนะครับแล้วก็ไม่ใช้วงเงินตามมาตรา 28 นะครับเพราะว่าออมสินเนี่ยยอมเฉือนเนื้อนะใช้เงินจากกำไรในการดำเนินการบางส่วนเนี่ยนะครับเอามาช่วยในโครงการนี้คิดเป็นวงเงินประมาณสัก 1,000 ล้านบาทนะครับทีนี้ทางด้านของรองโฆษก ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ นางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีครับ ก็บอกว่าสำหรับวิธีการดำเนินงานธนาคารออมสินนะฮะสนับสนุนแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำนะครับวงเงิน 1 แสนล้านบาทให้กับสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการทั้งธนาคารพาณิชย์และก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจนะโดยคิดดอกเบี้ยในอัตรา 0.01% ต่อปีเป็นระยะเวลา 2 ปีครับ ทั้งนี้เนี่ยนะครับภายใต้วงเงินดังกล่าวธนาคารออมสินสามารถให้สินเชื่อแก่ผู้ประกอบการโดยตรงในหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขเดียวกันกับสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการนะครับส่วนระยะเวลาดำเนินการนะครับผู้ประกอบการ SME ที่สนใจนะครับสามารถที่จะขอสินเชื่อกับสถาบันการเงินที่เข้าร่วมโครงการได้นะครับจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 หรือจนกว่าวงเงินสินเชื่อในโครงการจะหมดนะครับ ก็แล้วแต่ระยะเวลานะครับอันไหนมาถึงก่อนนะครับถ้าหมดก่อนก็ไม่ถึงปลายปีหน้านะครับแต่ถ้ายังไม่หมดก็ไปถึงปลายปีหน้านะครับโดยจะให้เบิกจ่ายสินเชื่อให้แล้วเสร็จเนี่ยนะครับภายใน 30 กันยายนขออภัย 30 ธันวาคม 2567 ครับ ทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ